มาเรียนคำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยตัว
L.
L I O N lion lion สิงโตเจ้าป่า
Lychee,
ลิ้นจี่
lychee.
ลิ้นจี่
Lotus,
บัว
lotus.
บัว
Lake,
ทะเลสาบ
lake.
ทะเลสาบ
Long,
ยาว
long.
ยาว
Leaf,
ใบไม้
leaf.
ใบไม้
Laugh,
หัวเราะ
laugh.
หัวเราะ
Leg,
ขา
leg.
ขา
Lamp,
ตะเกียง
lamp.
ตะเกียง
Lime,
มะนาว
lime.
มะนาว
Lollipop,
อมยิ้ม
lollipop.
อมยิ้ม